บุ๊บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ครับเข้าบ่ออีกแล้วครับ พบเจอกันกับ ผม บ่าวใจหากินหมานครับ วันนี้เข้าบ่อมาสองคนกับหลานชายนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บ่อบ่อสอง นิมิตรใหม่สามสิบหกครับ เข้ามาที่บ่อที่สองว่าจะมาล่า มันมีตัวใหญ่ขึ้นอยู่ วันนี้ว่าจะมาตามหาเขาไม่รู้จะเจอหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร มันวิ่งแบบโอ้โหใหญ่มาก ก็วันนี้ก็เลยเข้ามาดูว่าจะมีตัวไหม
มื้อนี้ เมาหมู่เฮาส่วนกันตั้ง
ก็ ลองลอง
วง ขอบอกตาม
ติดตามดูนะครับ
ตั้งวงเพื่อกินเหล้าขาว
ไม่น่าผิดหวังครับวันนี้
ยกแก้วยกดอกอย่าชอบกินเด้อสหาย
มันต้องมีช็อตเด็ดให้เราได้ดูแน่นอน <laughs> นะฮะ
เป็นเฮาโบราณ
ก็ลองชมครับ
แต่ว่าเฮาพากันมัว
อย่าลืมนะครับ ชมแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับผม
เว้าเรื่องสุรา ปีกหมามันจังสิแม่ เว้าแบบแฟนแฟนไอ้คือผู้เบากินหมา มันมวนอีหลี นาลีกับเหล้าบองยา แนวนี้ละนะเขาว่าสวรรค์เมืองคน
วันนี้ฝึกเด็กใหม่ครับ หัดตกหัดซื้อเบ็ดเบ็ดคันแรก
มาใส่ว่าเขาลูกบอด
โอเคสวย ติด
เอาหน่อยงามงอนยืนบอนก็แตกเวินเวินเสียงเมียป้อยด่าบักหาเสียงดัง
โอเค เดี๋ยวปล่อยให้
คนบ่อยากเกิน
หลานเขาเล่นอยู่นี่ก่อน
ดื่มเหล้าขาวลงคอ
เดี๋ยวผมก็จะเข้าไป ค้นหาไอ้ตัวลายก่อน
มื้อนี้ขอลาขอลาก่อนเด้อสหาย ยกมือบายบายอย่าตายพร้อมเราบอกยา เก็บแก้วเก็บดอกสิออกเมื่อเด้อการเด้อ มื้อนี้เมียมาขอลาก่อนเด้อสาม ไว้
ได้เยอะยัง เพิ่งมาครับ
เมียไผ่ตามมาใส่ผ้าขาวลูกอ่อน สาวน้อยงามงอนยืนฟ้อนก็แตกเวินเวิน ส่วนเมียป้อยด่าบักข้าเสียงดังคนเวินจนบ่อยากเกินเกินเหล่าขาวลงคอ มื่อนี้ขอลาขอลาก็เด้อสหาย ยกมือบายบายอย่าตายพอบเราบองยา เก็บแก้วเก็บจอกสิออกกระเด้อการดา มือนี้เมียมาขอลาก่อนเด้อ
สบายดี เอ้ามาด้วยเหรอลุง
หมาวันนี้นะ
โอ้ลุงก็มานี่หว่า แล้วล่วงมาทั้งคนทั้งรถซะ
เออ
จอดซะเอียงกระเทเล่เลย
สวัสดีครับ
ลุงก็มา ลุงก็มา
หมานะไม่ใช่หมา วันเข้าสามสี่ตัวซึ่ง ขึ้นยากที่ไหนหลุดหมดเลย
เข้ายากวันนี้เข้ายาก
แต่เราเดินมันกันรอกระชังไว้ตัวละ สามโล
ตัวเท่าควยนี่
ดาวมะม่วง
เอาไหนมะม่วงก็ห้อยเต็มต้นเลย
ไม่ มันไม่ไหล โอ้ย อันนี้มะม่วงกระล่อน
เขียวเหวยอยู่นู่นน่ะต้นนึง
ไม่ไอ้นี่นี่นี่ต้นนี้ ฟ้าลั่นต้นนี้
ต้องไปเอาเขียวเหวยดิ มันดีอร่อย
ตรงไหนวะ
แม่ก่อนถึงบ้านนั้นน่ะ
ฮะ
ก่อนถึงบ้านน่ะทางน่ะ ไซส์ใหญ่ใช้ได้ครับ นั่งรอเกือบหลับ โทรศัพท์ทิ้งเลย จนเหนื่อยเลย มาแล้วครับ รถถังของเรา ใสใหญ่เลย บุ๊บบุ๊บบุ๊บ นึกว่าปลาจีน มันใหญ่ๆครับ อืมนั่นนั่นนั่น วัดแต่แม่ไม่ทางยัง โอ้ย วัดก็เลยบ่เป็นตาได้กินให้ บักม่วงกระโลน เออตาตาบอดอยู่เว้ย ครับโต โอ้ปลาตาบอดตัวใหญ่อยู่ เอาเบิ่งดูตามันบอดบ่น่ะ มาเบิ่งกล้องดูเออถั่ว
ตาเอ๋
โอ้สุดยอด เก็บ ส่วนเทียม เสียบว่าว่าหมกม่วงนี่ ไหนๆก็โลนกินมันก็ได้วะ ม่วงพี่น้อง กำลังสวยเลย อืม อู้ย หายเปรี้ยว มันมีแต่เกียวอ่ะ เกียวเขาอยู่ใส่วะ อืม อืม
แกนึกถึงหมู
อืม ไปกินดอก อืม เปรี้ยวสุดยอดมากเลย ก้อยใส่กระป๋อมก็ดีคักว่ะรุ่น อืม อืม อ่า บ่ไหว เปรี้ยว อ่า ลูกเดียวพ่อ ตวงวะเลย
มื้อนี้มีเมาหมู่เฮาสวนกันตั้งวง ขอบอกตามตรง
ได้เวลาเก็บครับผม
ตั้งวงเพื่อกินเหล้าขาว ยกแก้วยกจอกเพื่อจองสิเตอร์สหาย
ห้านาฬิกา สามสิบนาที
ถึงเฮาโบราณแต่ว่าเฮาพากัน เว้าเรื่องสุราปีกมามาจังสิแม่ เว้าแบบแฟนแฟนไอ้คือบ่าวกินมา มันควรดี นาลีกับเขาก็ยา แนวนี้ละนะ เอาว่าสวรรค์ เมียไผตามมาใส่ว่าเขาลูกบอ
นี่ งาน
ตามไป
ไม่เคียวเลยครับ
แรงเบิด
ใหญ่เวอร์
ก้อยดาบังอาจเสียงดังบนเกิน คนบ่อยากเกินคือเราเอาลงคอ
ก็วันนี้สองคนกับหลานครับ เยอะอยู่
ขอลาขอลาก็เด้อสหาย
ก็ขอบคุณนะครับผม
ที่ไม่
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ยันลายขอบเราบอกยา เก็บแก้วเก็บจอกออกจะเด้อกันตา
สำหรับวันนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม พบเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ากันใหม่
เมียมา ลา
ว่าเราจะไปที่ไหนกันดี
เด้อสาม
นะครับสำหรับวันนี้
ไว้
ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม